ไม่คนไหนที่ว่าไม่แข็งแรงกีฬา มาปิง มาปิงหนูยืนเป็นตัวประกอบลูก
พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะคะตอนรับชุดการแสดงศิลปะมวยไทยค่ะ
ให้พร้อมเพรียงกันลูกดูแถวหน้ากระดานด้วย ระยะแถวระยะแถวดีๆลูก อ่ะพอแล้วพอแล้ว รักษาแถวหน้ากระดานด้วยค่ะ เคารพประธาน
เคารพประธาน
อ่ะ เอาฟังโค้ชนะ เคารพประธานก่อนค่ะ ตัวนี้ออกมาตรงนี้
ไป
มาอยู่ตรงนี้ก็ได้มาจะได้พันให้
ซ้ายขวามา ปั๊บปั๊บย้ำเออซ้ายขวามา ปั๊บปั๊บปั๊บย้ำมา ย้ำย้ำย้ำซ้าย ปั๊บปั๊บไป
เอามาใกล้ๆนี้
ไม่น่าไปต่อยของพิธีเลยโคตรเจ็บเลย ของพิธีอะ
ขั้น
น่ากลัวนะพี่คะแรงดีอยู่นะอ่ะปั๊บเออ อ้าวดูหน้าค่ะ เอาดูหน้าพี่ฮาด้วยเอาจริงขนาดไหนขวาก็ได้ซ้ายก็หนัก อ่าพี่ฮานะคะชัยพงษ์เคลือบสุวรรณนักเรียนชั้นมสาม
ไปเปลี่ยนนมให้น้องไปเปลี่ยนนมให้น้อง
ต่อไปนะคะน้องไตตันนะคะ ค่ะไตตันจะเตะอะไรคะวันนี้ น่าชื่นชมนะคะก่อนหน้าที่จะเตะเอ่อกับคุณครูก็มีการ ขอโทษนะคะ ทำการคารวะนะคะทำความเคารพคุณครูก่อน ค่ะ น้องไตตันนะคะมีความสามารถมากนะคะ นอกจากรำไทยทรงดำแล้วนะคะก็ยังเตะมวยเก่งด้วยนะคะต่อไปเป็นใครคะครู น้องแกบอกอยากเตะมั่งอ่ะเชิญค่ะ อ๋อต้องเคารพท่านประธานก่อนนะคะก็นอกจากได้เล่นกีฬาแล้วนะคะก็ยังได้ฝึกความ น้อมอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มารยาทน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะครูออยถ่ายรูปเร็วค่ะ ออกัสนะคะอยู่เพียงแค่ปหนึ่งเท่านั้นนะคะปหนึ่งเท่านั้นนะคะขวาเอา ขวา เออ เออ
อ่าแรงดีมากเลยนะคะคุณ อ้าว
อย่านะ
ยังอ้าว
ดูกล้ามขาด้วยครูออเออ
อ่า
เออ กล้ามขา
แข้งก็ดีหมัดก็ได้นะคะ
น้องกันนี่น่ารักนะคะเป็นเด็กดีอยู่ในห้องก็จะเรียบร้อยนะคะไม่
อ่า ห้องครูดาวนะคะห้องครูดาวนะคะ
ไม่ได้เรียบร้อยทุกคนนะคะ
อ่าสู้เข้าไปแล้วกันอีกทีลูกอีกทีเอ้านะคะโอ้โหสุดยอดมากปหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
ออกัสบอกว่า ออกัสนึกถึงแม่ครูดาวค่ะออกัสก็เลยออกได้แรงขนาดนี้ เอาคนต่อมานะคะเป็นผู้หญิงบ้างนะคะ
อ๋อ น้องหมวยนะคะน้องหมวยน้องหมวยก็เป็นนักเรียนที่มีความสามารถนะคะเป็นทั้งสภานักเรียนนะคะคุณนะคะคนนี้ก็ได
คนนี้คนนี้จะกระโปรงไม่เอานะคะขอเตะ
้
เออ
แข้งดีมากเลยนะคะโอ้โห
หนึ่งสองสามมา หนึ่งสอง สามยกมาหนึ่งสองสามย้ำหนึ่งสองสามย้ำขวายาวฮึบ ฮึบ ฮึบขวาอีกสองที่
โชว์สเต็ปแข้งนะคะโอ้โหสุดยอดมากนะคะอ่าต่อไปนะคะเอ่อน้องโต
นักแสดงนักแสด
ค่ะน้องโตค่ะน้องโตเลย
ง ขอเสียงกรี๊ด
อ่าคนนี้รำสวยมากนะคะ
ลูกศิษย์ครูออนะอันนี้คือนางรำของครูออเลยนะคะ
อ่า นางรำของครูออวันนี้มาโชว์สเต็ปมวยนะคะโอ้เอาลูกอีกทีลูกอีกทีเอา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 ฮุบเข้าไปค่ะเอาเตะเตะแข้งโอ้สุดยอดมากนะคะเอาฮุบฮุบฮุบ
มาดูน้ำหนักไป
ฮุบ
ไม่ใช่รำอ่อนช้อยเป็นอย่างเดียวนะคะ
อ่า
เออ กีฬานะคะศิลปะการต่อสู้ มวยไทยก็ทำได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถพิเศษนะคะที่นักเรียนที่ มี ทักษะตรงนี้นะคะสามารถนำไปใช้ต่อยอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนต่อนะคะในชั้นที่สูงขึ้นหรือเป็น
ไปเตะมุ้งมิ้งกับป้าปิง
ความสามารถเฉพาะตัวเอาไว้ป้องกันตัวนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นน้องปหนึ่งนะคะ ศศิการ อาศศิรินขอโทษค่ะ
สัสลีนนะคะน้องกระติบของเรานะคะโอ้โหเก่งมากนะคะ
ศศิริน
ครับเลยขวา
โอ้ทั้งหมัดทั้งแข้งนะคะเออแรงดีมากเลยนะคะ
โอเคลุกไป
อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายนะคะ
สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดของการออกกำลังกายก็คือเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะจะเห็นว่านักเรียนคนไหนนะคะที่ใช้เวลาว่างไปกับการออกกำลังกายนะคะสิ่งที่ได้ตามมาก็คือสุขภาพร่างกายนะคะที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยนะคะ น้องมะปรางนะคะคนสวย ของเราเป็นยังไง น้ำหนักขาก็ไม่ได้น้อยๆนะจ๊ะ ดูกล้ามที่ขาเธอด้วย เออ
เว้ยหนึ่งสองสามมาลูก หนึ่งสอง
มาเป็นยังไง
หมัดก็แรงเหมือนผู้ชายเลยนะคะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาเออ
น้องมะปรางก็เก่งนะคะ
อ่ะ
เป็นทั้งสะพานนักเรียน
ตัวตัวตึงแล้วตัวตึงแล้วค่ะ
ตัวตึงกางเกงตึงไหมคะ
กางเกงอ่ะตึง
เสื้อก็ตึงตัวก็ตึง
เอาแซวหยอกหยอก
หยอกหยอกนะคะ
พี่โฟสค่ะพี่โฟมสไหนน้องๆขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่โฟมสหน่อยเร็ว
ของเรา
แฟนคลับนะคะนางมีแฟนคลับ เอาอะไรก่อนโอ้โอ้โอ้ใจเย็นนะบอสใจเย็นเออ
โอ้ย
โอ้โห
หมัดแรงมาก
นะคะ ครูรู้แล้ว เดี๋ยวต่อไปนักเรียนคนไหนที่
ปิงเรียกมาปิงมาเดินอยู่กับเพื่อนเร็วๆต้องยืนอยู่กับเพื่อนเนี่ย
คุณครู เหนื่อยเหนื่อย โค้ชใจเย็น คุณครูยังไม่ทันได้เดี๋ยวใครอยากออกกำลังกายแบบนี้นะส่งไปที่โค้ชเอกดีกว่านะ ให้ไปปล่อยพลัง เออ เอออีกที สุดยอดมากนะคะ
งานวัดปีหน้านะคะ
งานวัดปีหน้าต้องเตรียมไว้แล้วนะคะ ท่านผู้ใหญ่คะ
เวทีมวย
จับ จับคู่ให้โค้ชกับอาร์มดีไหม
มาปิงมายืนกับเพื่อน
อ่ะคนสุดท้ายแล้วนะคะ คือพี่อาร์มอ่ะตบมือให้พี่อาร์มหน่อย คนนี้ต้องห้ามต้องเบรกไว้นะพี่อาร์มใจเย็นๆนะครูสงสารโค้ชจัง อย่าปล่อยพลังหมดนะโอ๊ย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 สุดยอดมากนะคะใจเย็นใจเย็นนะคะ
เอามาปิงมาเรียนเรียนหากันเออหมวยหมวยหมวยมามาเร็ว
อ่าก็ครบแล้วนะคะสำหรับการแสดงศิลปะมวยไทยนะคะ
หมวยมาเร็ว หมวย
อ๋อถูกใจผอเดี๋ยวนะคะโค้ชโค้ชอย่าเพิ่งไป โค้ชอย่าเพิ่งไปนะคะอ่าเดี๋ยวมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ จากท่านผู้ใหญ่วันลบนะคะ แล้วก็จากท่านผอนะคะ เสียงว่าชอบ ปีหน้าให้มาอีกนะคะ อ่า ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ จากท่านผู้ใหญ่วันลบเทวบินนะคะ แล้วก็จากท่านผู้อำนวยการภาวินีสุวพิษนะคะ ถืออาว่าเป็นกำลังใจ